พี่อ่านไม่ไปเล่นกับเขาล่ะ
อะไรนะ
นั่งมองไม่ไปเล่นล่ะ
เฮียเล่นกันเป็นเด็กเลยชิบหาย เออเขาทำหมูกระทะกินเนี่ยไม่กินเท่านั้นเนี่ย เออ เขามีอะไรหมูกระทะมี
ชาบูชาบู
เออชาบูไม่กินเท่านั้น
ทำไม
ไอ้เฮียเตะบอล อยู่บ้านก็ได้ ไอ้เฮียสนามบอลที่บ้านกูมี
เอานี้มันเตะแบบนี้มีทรายไง
วัดไก่มีลิงอ่ะวัดไก่มีลิงมีโกด้วย
อือหือ
สนามตะกร้อก็มีถ้าจะเล่นกันอย่างเงี้ย ยาอ่อนเล่น อะไรไม่ใช่โตคืออย่างเราอะถ้าโตแล้วอะควรที่จะ เล่นอะไรที่มันแบบ มีสาระอะไรมากกว่านี้ไงเข้าใจลงไหม
เขา แล้วต้องเล่นอะไร
อะไรก็ได้ที่มันมีสาระไม่ใช่มันเล่นแล้วเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
แบบเด็ก มันไม่ได้
เขาเหรอ
เออก็พูดถึงเขาเนี่ยแน่
แหมไปพูดใกล้ๆดิ
ให้กล้ากูสักนิดเนี่ย ให้กล้ากูสักนิด อาทิตย์ส่องแสง เดี๋ยวมานั่งกินกับพี่ เป็นไงพอกูนั่งกินปุ๊บโน่นไปเตะบอล จะทิ้งกูอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรอาทิตย์ส่องแสงกูถามจริงเลยเนี่ย
ก็ไปสิเขาเล่นกันน่ะไป เออไม่คิดจะเล่นอะไรเขาบ้างเลยแค่พี่อัน น่ะ บอลโชกุนเขาพี่เต๋าขับค้างเลย เอาคืออะไรอ่ะลิงชิงบอลเหรอ
ลิงยิงบอล
ฮะ
ลิงยิงบอล
อ๋อ แล้วนี่ชิงอะไร
ชิงถ้วยพระราชทานด้วย เยี่ยนั่งแดกคนเดียวเลยเจอกันเมื่อเราเจอกัน ไอสัตว์เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวมานัดมุกกัน เออมีเรื่องฮาๆให้เล่น นี่ก็ทิ้งกู ไอ้ ปิด พอเลิกถ่ายเลิกพอ
ถ้าคุณกิต
เฮ้ยเราช่วยนายเอง
เน้นเน้นเน้น
เอาไป เอาเต๋า
หนึ่ง
เดาเดาเดา
สอง
ช่วยไปนั่งอยู่ด้วยกัน
สอง
ไปไป
หนึ่ง สอง
เฮ้ยสวย
สามสี่ห้าหก เจ็ด
แกนี่หนักลูกเข่าจริง เฮ้ยเราเอานานๆนี่นานๆ
หนึ่ง
สอง
ชนชน
โอ้ย
ไม่เลยกัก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 หาคนไม่ได้
เอาแบบว่า10 ครั้งนะ
หนึ่งเอา
หนึ่ง
สองอุ้ย
สอง สาม
เอา
สี่ ห้า หก เจ็ด10 10 10 10
เฮ้ยเบอร์ไม่ นี่นั่น ครับ
หนึ่ง สอง สาม
เอา
สี่
โอ้
มันต้องงี้มันต้องงี้
ไป
กูไปไง
หนึ่ง
นั่งเข้าวงเข้าวง
สองสาม
ไปเข้าวงก่อน
โอ้โหเตะบอลเสร็จมาโดดตุ้มตุ้มต่อมต่อม
จะไม่ได้พักต้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดำลงไปทั้งโทรศัพท์หาเลยอะ
อุ้ย ฉันก็น่าช้าฝ่ายโป๊ะ
อันนี้ตากล้องมือโปร <laughs> ถ่ายใกล้ชิดขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เจ๊อะไรวะ
คันลงทุนถ่ายขนาดนี้เลยเหรอคะ
โอ้ยเหี้ย
ฮะคุณกิต
ฮะ
ลงทุนถ่ายขนาดนี้ <laughs> พี่โดนน้องถ่าย เฮ้ย เอากล้อง เฮ้ย เอาโทรศัพท์จุ่มน้ำพังแล้วมั้ง
จริงจังทั้งนั้นรู้จักไหม
พี่จุ่มไปจริง
ถามไหมต้องการนะ